เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ KinCho Studio อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนการ grading สีหรือการแต่งสีของวิดีโอนั่นเองนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะสอนเกี่ยวกับการแต่งสีของวิดีโอแนวท่องเที่ยวนะครับ แนวถ่ายธรรมชาตินะครับ แล้วก็แนวพวกเป็นวิว ภูเขาทิวทัศน์อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปผมจะสอนการ grading พวกสายทำ vlog สายแบบ ที่ grading สีผิวคนสวยๆนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ผมจะสอนการทำให้วิวธรรมชาติ และพวกนี้เป็นสีที่แบบเหมือนภาพยนตร์เหมือน cinema cinematic อะไรพวกนี้ cinema อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อมารับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดีครับผมก็สำหรับขั้นตอนนะครับให้เพื่อนๆทำการนะครับ มาที่โฟลเดอร์นะครับ เปิดโปรแกรมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จัดแต่งวิดีโอตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆทำการนะครับ เลือกวิดีโอที่เราต้องการจะ grading สีนั่นเองนะครับสำหรับผมก็จะเลือกตัวนี้เลยนะครับ เข้าไปนะครับ สังเกตนะครับ กดตัวนี้นะครับ คลิกซ้ายสองทีนะครับ มันจะขึ้นแถบตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราจะมาที่คำว่า color นะครับ ตัวนี้จะปรับได้เป็นเบื้องต้นนะครับ ผมก็จะลองปรับพวกสีอุณหภูมิอะไรพวกนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนดูนะ โอเคครับ ตัวนี้ผมจะปรับพวกสีอุณหภูมินะฮะ นี่อันนี้มันจะออกโทนร้อนๆนะครับ นี่โทนเย็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าของอ่าสีเขียวกับสีออกชมพูชมพูนะครับนะครับ ลองปรับดูนะฮะ ตัวนี้เป็น contrast นะครับ ก็คือมันจะเติมแสงในจุดที่มันเป็นสีดำหรือมืดนะครับ เติมให้มันสว่างขึ้นมานะครับสำหรับอ่า saturation นะครับ ตัวนี้จะเป็นดึงสีแบบเกรดที่นี้นะครับ มันจะเป็นสีเขียวแบบจืดใช่ไหมครับ ถ้าผมลองดึง saturation นะครับ ขึ้นปื๊ดนะครับ เห็นไหมครับ สีเขียวนี้จะเข้มขึ้น ดึงพวกรายละเอียดสีขึ้นมานะครับ แล้วก็ brightness ตัวนี้ก็คือแสงสว่างนั่นเองนะครับ ก็ดึงขึ้นมานะครับ แต่สำหรับเรานะครับจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เราจะเข้ามาที่โหมด advanced นะครับ หรือเพื่อนๆอาจจะคลิกที่คลิปนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ advanced color tuning นะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เพื่อนๆขยายเต็มจอเลยนะ หลังจากนั้นนะครับตัวนี้นะครับแถบซ้ายนะมันจะมีคำว่า preset นะครับ เราสามารถมาใช้แบบที่เขาทำไว้สำเร็จแล้วได้นะครับ ผมอย่างผมจะลองใช้ตัวนี้ให้ดูนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็น warm film นะครับจะเป็นแบบเหมือนหนัง ยุค แปดสิบ เจ็ดสิบ เรื่องนี้ครับเป็นเก่าๆเป็นสีเหลืองๆนะครับตัวนี้ก็เป็นฟิล์มเหมือนของภาพยนตร์เรื่อง The Walking Dead นะครับอันนี้ Star Wars นะครับอันนี้ Sparta สามร้อยใน Legion Mission Impossible ตัวนี้ก็เป็น Harry Potter นั่นเองนะครับตัวนี้ Gravity นะครับเป็น Dark Film นี่ Game of Thrones นะครับสมมติผมจะใช้เป็น Game of Thrones นะครับหลังจากนั้นมาที่คำว่า adjust นะครับตัวนี้เนี่ยผมจะอธิบายซอยย่อยลงไปนะครับสำหรับใครที่อาจจะชื่นชอบแบบ preset คือชุดสำเร็จแล้วนะครับก็กดโอเคออกไปได้เลยนะครับหรือว่าถ้ายังไม่รู้ว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไงนะครับกดที่ตัวนี้นะครับ เอ บี นะครับหลังจากนั้นมาที่อันที่สองนะครับ side by side view นะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับตัวนี้คือ before นะครับวิดีโอที่ก่อนเราจะแต่งสีมันนั่นเองนะครับ after ตัวนี้คือเราแต่งแล้วมันได้สีแบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครอาจจะชอบแบบว่าสีแบบจัดๆหน่อยนะครับผมอาจจะเป็นแบบ pastel view อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาเลือกที่คำว่า color นะครับหลังจากนั้นนะครับลองดึงตัวอ่า saturation ตัวนี้ดูนะครับสีมันจะเข้มขึ้นมานะครับเห็นครับสีทองมันจะสวยกว่าตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเงาสะท้อนขาวๆตัวนี้จะหายไปนะครับนี่ก็ปรับดึงสีเห็นไหมครับเห็นสีกระเบื้องไหมครับสีมันก็จะเด่นขึ้นมานะครับตัวนี้เราลดหน่อยแล้วกันนะฮะสีมันช่างจ้าเหลือเกินนะฮะแล้วก็ลองดึง contrast ดูนะฮะ contrast ก็จะเพิ่มความดำของกระเบื้องตัวนี้ครับของหินดำนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับเพิ่มรายละเอียดตัวนี้เป็นแสงสว่างนะครับถ้าชอบโทนมืดๆหน่อยก็ดึงลงมานะครับตัวนี้ exposure นะครับความสว่างเวอร์นั่นเองนะครับก็ลดหน่อยนะฮะประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับลองมาคำว่า light นะครับปรับแสงนั่นเองนะครับเราไปดึงไฮไลท์ขึ้นมานะครับไฮไลท์ขึ้นปุ๊บภาพเป็นสว่างทั้งหมดนะครับเราลองลดดูนะครับรายละเอียดบางส่วนที่มันเราถ่ายแล้วมันย้อนแสงอะไรเงี้ยครับจะกลับมานะครับสังเกตจากตัวนี้นะครับป้ายตัวนี้จะขาวๆอ่านตัวหนังสือไม่ค่อยเห็นนะครับพอเราเริ่มลดคำว่าไฮไลท์ขึ้นลงนะครับเห็นไหมครับป้ายจะเริ่มเห็นชัดขึ้นนะครับเราลองดึงดึงคำว่า shadow ขึ้นมานะครับชืดนะครับเห็นไหมครับตัวนี้มันจะเริ่มไม่เห็นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองลด shadow ลงนะครับเงาสะท้อนมันจะหายไปครับเห็นไหมครับเราสะท้อนตรงป้ายเนี้ยจะหายไปนะนี่เห็นไหมครับลดไปเรื่อยๆนะครับตัวหนังสือมันจะโอเคขึ้นนะแล้วก็คำว่า white ตัวนี้คือแสงสีขาวนั่นเองนะครับก็จะดึงขึ้นมาหน่อยให้มันเห็นป้ายชัดขึ้นนะครับแล้วก็ black ก็คือแสงสีดำนั่นเองนะครับอะไรที่มืดๆนะครับมันจะมืดขึ้นอีกนะผมก็จะลดลงไปอีกนะครับเห็นไหมครับเปรียบเทียบซ้ายกับขวานะครับป้ายเราก็จะอ่านง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สีมันจะดูแบบเป็นโอฟิล์มหน่อยนะฮะจากนั้นนะครับผมลองมาปรับตัวนี้ดูนะครับ เอช เอช แอล นะครับตัวนี้คืออะไรสมมุติว่าเพื่อนๆ จะจะคุมโทนของภาพอะครับให้มันเป็นสีแบบแนวแบบสมมติเป็นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นเอ่อเป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับผมจะคุมโทนสมมติผมจะคุมสีเขียวสีเขียวนะครับเราคลิกที่สีเขียวจะคุมให้มันจะคุมโทนแท็บนี้นะครับเอาเป็นสีอะไรดีปึ๊บอ่ะไม่ได้หน่อยได้ไหมไม่ถึงขอเป็น side by side เหมือนเดิมแล้วกันนะฮะจะคุมให้มัน ดูทึบๆมืดๆอะไรเงี้ยครับผมเฉพาะสีนะสมมติเราไปใช้แบบว่าอาจจะเป็นแบบเวลาเราไปถ่าย ที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วมันแบบแสงสีเสียงอะไรมันจ้าซะเหลือเกินนะครับเราสามารถมาคุมโทนให้มันลด ลดความจ้าของแสงอะความสดของสีลงได้นะครับอย่างผมจะลดตัวสีเขียวลงนะจะลองลดให้ดูนะครับ บดึงไปด้านนี้เห็นไหมครับสีเขียวตัวนี้จะกลายเป็นเขียวเข้มขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองดึงกลับอีกด้านนะครับเห็นไหมครับสีมันจะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับถ้าตัวนี้ล่ะตัวนี้จะเพิ่มความทึบของสีขึ้นมานั่นเองนะครับเฉพาะสีเขียวนะสังเกตสีอื่นในภาพจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับตัวนี้คือความสดของสีนี่เองนะครับถ้าเราดึงมาด้านนี้นะครับสีมันจะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลองลดไปอีกด้านดูนะครับสีเขาจะลดลงด้านนี้นะครับแล้วก็ลองลดตัวนี้ลงนะฮะดึงตัวนี้หน่อยนะฮะครับสีมันจะเริ่มมานะครับเดี๋ยวเราลองไปหาสีอะไรที่มันใกล้เคียงสีเขียวนะครับตัวนี้ก็คือหลักการเราจริงๆมันเหมือนกับการแต่งภาพครับเพื่อนๆก็ลอง เลือกเลือกสีพวกนี้ดูนะครับแล้วก็ลองดึงดูนะฮะว่าสีจุดเนี้ยมันจะเป็นสีอะไรนะครับเราก็ลองดึงดูนะฮะนี่อันนี้จะคุมโทนทั้งภาพเลยนะครับสีส้มตัวนี้นะครับป้ายกลายเป็นขาวดำไปเลยนะครับถ้าดึงด้านนี้ก็กลายเป็นสีทองอลามแล้วก็คุมโทนแบบจืดๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้ดูแล้วสบายตานะครับตัวนี้ก็ดึงมาด้านนี้ดึงมาด้านนี้หน่อยมันจะลดเงานะครับสำหรับอันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายก็คือการทำให้มันเป็นแบบมีขอบดำๆมาครับเหมือนพวกเลนส์มือหมุนอะไรเงี้ยมันจะเป็นขอบภาพเดี๋ยวลองลองทำให้ดูนะครับเห็นไหมครับขอบดำๆเพิ่มขึ้นมานะครับสังเกตจากด้านซ้ายนะมันจะไม่มีนะแต่ด้านขวามันจะมีขอบดำๆเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับสับสลับด้านขวานะครับเป็นตัวนี้นะครับเป็นบวกนะมันจะเป็นขอบสีขาวถ้าใส่เป็นติดลบมันจะกลายเป็นขอบสีดำนะครับตัวนี้สามารถปรับขนาดได้นะอย่างผมจะลองใส่แบบสีดำๆหน่อยนะครับทำให้ดูแบบขลังๆน่ากลัวหน่อยแล้วปรับไซส์นะครับเห็นไหมครับไซส์คือสามารถปรับขนาดใหญ่เล็กได้นะครับตัวนี้ roundness ตัวนี้ลองปรับดูนะครับตัวนี้คือความกลมของมันนั่นเองนะครับนี่เป็นวงกลมอันนี้เป็นวงรีนะครับอันนี้ feather feather ตัวนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบแบบเห็นไหมฮะเหมือนความหนามากกว่านะผมว่า feather นี่ไงนะครับมันจะกลายเป็นวงรีแบบนี้จะจางแล้วก็เนียนขึ้นมานะครับ exposure นะครับ exposure คือความทึบสว่างของตรงกลางที่ตรงกลางที่มันเป็นอยู่ในขอบนะครับเนี่ยลองลองดึง exposure ดูนะครับเห็นไหมครับตรงกลางมันจะทึบหรือว่าสว่างนั่นเองนะฮะไฮไลท์นะครับไฮไลท์ก็คือดึงให้สีตรงที่เราทำดำๆตัวนี้สว่างหรือมืดขึ้นนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองไป ใช้ดูนะครับผมก็สำหรับใครที่ติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะแถมนิดนึงนะครับผมสำหรับอย่างของผมที่ให้ดูไปตอนต้นคลิปเนาะผมจะมีการใส่ เอฟเฟกต์นะครับผมเป็น overlay นะครับเป็นของ Cinema นี่นะครับเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับก็ลองลากมาใส่นะครับแล้วก็มันใส่ใส่ไว้ใส่ตรงข้างบนคลิปนะครับเวลาเราทำเป็นแนวภาพยนตร์หรือ Cinematic Cinema อะไรเงี้ยมันจะมีขอบดำบนล่างนะครับเพราะว่าเวลาเราถ่ายหนังเนี่ยปกติถ้าเราสับหรือกล้องนะครับสเกลของวิดีโอมันจะอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า เนาะเวลาเราถ่ายหนังอ่ะมันจะขยายไปอีกมันจะเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับก็คือสังเกตจะมีขอบดำกินวิดีโอของเราขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับก็เป็นขอบดำบนล่างนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการขอบดำใหญ่อะไรมากมายนะครับ สามารถปรับตัวนี้ได้นะ ก็คือเราคลิกที่ตัว overlay ที่เราเอามาวางเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกซ้ายสองทีนะครับ เราก็จะมีคำว่า border height นะครับ สามารถปรับลดเพิ่มได้ นี่เห็นไหมฮะ ของเราก็เป็นมาตรฐานเขานะครับศูนย์นี่ ตัวนี้ก็เป็นปรับความทึบสว่างนะครับผม ปรับความทึบของมันนั่นเองนะครับ อาจจะปรับแบบให้มันเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะฮะ ผมก็จะเป็นทึบไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับใครที่อาจจะแบบเฮ้ยน้องถ้าแบบไม่คล่องจริงๆอ่ะแบบพี่แบบอยากได้อะไรที่มันง่ายกว่านี้ได้ไหมแบบจะคลิกทำทีละคลิปคลิปพี่ถ่ายย่อยมาแบบเนี้ยเยอะมากๆ แล้วพี่จะนั่งทำนี่เป็นแบบครึ่งวันแน่นอนอะไรเงี้ยอยากประหยัดเวลานะครับ ก็มาที่คำว่า Effect เหมือนเดิมนะครับ Effect ตัวบนนะครับ Effect แล้วก็มาที่คำว่า แอล ยู ที นะครับ แล้วก็มาเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Grading สีสำเร็จนั่นเองนะครับ ก็ลองเลือกที่เราชอบดูนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับผมนี่เป็น Game of Thrones นะครับ สมมุติผมจะใช้เป็น Game of Thrones นะครับ เพื่อนๆก็ทำการลากลงมานะครับ เอามาวาง พยายามไอ้พวกอันที่วางทับข้างบนนะครับ วางให้มันอยู่วิดีโอบนๆนะครับ อย่างวิดีโอหลักของเราจะอยู่วิดีโอหนึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าวิดีโอไอ้ Cinema Cinematic ก็คือไอ้ขอบดำของผมนะครับ ผมจะไว้ที่วิดีโอสอง แล้วก็ฟิลเตอร์ หรือว่าการ grading สีตัวเนี้ยผมจะมาไว้ที่อันที่สาม ก็คือให้มันทับ ทั้งทั้งสองอันนี้นะครับ ทั้งวิดีโอของเราแล้วก็ ไอตัวขอบดำนั่นเองนะครับ ก็ผมจะลองเล่นให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไอ้ Game of Thrones ตัวนี้มันก็จะมา เป็นฟิลเตอร์ให้วิดีโอของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะ ปิดเปิด ปิดเปิดเห็นไหมครับ ลองปิดเปิดตัวนี้ดูนะครับ สีจะต่างกันนะครับ มันก็จะเป็นแบบสีออก ซีดขึ้นมานะครับ ถ้าต้องการ นี่ครับ สามารถปรับลดเพิ่มได้นะ ต้องการความเข้มของมันไหมนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถไปปรับแต่งอะไรมันได้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นสำเร็จมาให้เราเลยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะครับ ถ้ามีปัญหาติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะสอนการ grading สีพวกวิดีโอ vlog ทั้งหลายนะครับ ก็จะดึงพวกสีผิวสวยอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อาจจะสอนใส่เอฟเฟกต์ ของการทำบล็อกอะไรบางอย่างสักนิดหน่อยเสริมเข้าไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ วันนี้เหมือนมาบ่นให้ฟังอ่ะ สวัสดีครับ
In the trap, right?